ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็จะมาดู ลอบกบครับ นี่มาขวัก ปลาก็เยอะ ครับผมอันแรกอยู่ตรงมุมนี้ นี่ไงโอ้โหกระจายเลย เอาติดครับ ไปจะออกแล้วโอ้ยท่านผู้ชม โอ้บี้เลย นี่ ดูครับ โอ้โหดู ดูดินี่ฮะเห็นไหม มันชนตัวรอบบี้เลย โอ้โหเกือบอดแด้เกือบเอ้ยอดแด้เกือบอดกิน ดีมันพลิกเข้าไปข้างล่างเนี่ย โอ้โหหักเลยล้อผม <laughs> เอาได้แล้วครับตัวแรกก็ได้แล้วครับผม โหเกือบหลุดเลยครับผู้ชมกิ้งเนี่ยเมื่อกี้นี่ ฟ้าทันดูดิมันชนนี่บี้ไปแล้ว ฟุกอยู่ มันแง่นอยู่ตัวครับนะฮะ มันเริ่มสุกข้างใต้อะ โอ้โคตรฟุกเลยกี้ดิ ไปครับ เอาใจก่อนเลยอันตรายจะรุด ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะแต่ก็ใหญ่ฮะ โอเคครับผม ผลงานตัวแรกมาแล้วครับผมไปครับ ดวนต่อไปครับ ครับผมอันที่สองครับผม ดักไว้บอลดักไว้อันครับกลัวนี่ตัวเงินตัวทองมันเยอะ นี่ไงอุ้ย งูใช่ไหม นั่นนะครับ ใช่ไหม ให้ตก กบว้าวโอ้ยนึกว่างู โอ้ย งูก็เข้าอะไรวะขนาดดัก ดูครับท่านผู้ชม ผมดักลูกปลานะเนี่ยไอ้ลูกปลาไอ้ไอ้นั่นน่ะ ปลาไส้ตันนะครับ ดูดิ แล้วผมจะเอาออกไงครับเนี่ย โอ้แม่สาวน้อย นี่ขนาดมาแสดงว่ามันจะเข้ามากินกบหรือเปล่าครับ เอาอีกแล้ว สำหรับก๊อฟ แจ๋วจริงๆ <laughs> แล้วเราจะเอามันออกยังไง <laughs> อ๋อครับไว้งี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนึกเอาออกครับวันนี้มีเวลาครับผม วันนี้มันเศร้า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไปไปไปดูอันต่อไปดีกว่าครับผม อันต่อไปก็จะเลี้ยงยาวเลยครับผมเห็นนู้นโค้งครับ ครับลุ้นกันครับผม อันแรกก็อันที่สองก็ได้แล้วครับได้ทั้งครูครับทั้งงูทั้งนั้น นี่ละอันที่สามเรา เฮ้ย ท่านผู้ชมผมถูกโลกก็อะไรนะงูเหรอมั้งนั่นไง เฮ้ย อะไรเนี่ย เข้ามาได้ไงเนี่ย เออเอา ตัวที่สองแล้วครับนี่ขนาดไอ้ไอ้นั้นนะผมใช้ปลาเนี่ยเห็นไหม ไอ้ปลาไส้ตันเลย เนี่ยยังอยู่เลย นี่ครับดูดู ใช้ปลาเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นลูกปลาวันนี้คงเข้าเพียบเลยมั้งดูสภาพแล้วนะ โอ้แม่สาวน้อยไว้นี่ก่อนเลยงั้น นั่นกบโดดตรงนี้ครับผม แต่ไม่เข้าไอ้นี่พวกนี้มันเยอะแน่ๆเลยงูว้ายหงิดเลยเช้านี้ สองอันสองตัวแล้วครับผมท่านผู้ชม โอ้ เนี่ยเข้าอีกไหม หืม โอ้วันนี้เงียบครับผม อันนี้เงียบกริบเลยครับไม่เข้าแม้กระทั่งเยอะๆไม่มีเยอะใหญ่ เนี่ยผมใช้ปลาเนี่ยฮะ โอ้ย พี่น้อง นี่มันจะเป็นเรืออะไรล่ะครับเนี่ย รอบแหกมางี้เลย อุ้ยวันนี้ยังไงเราเนี่ยวันนี้มันไม่ดีสำหรับเราเลยจ้ะ โอ้โหดูครับแหกมาแล้วครับเนี่ยผู้ชมมาเนี่ย โอ้ เราก็ว่า ว่าคงไม่เข้าอะไรแบบเหยื่อมันได้ให้ โอ้รอบมันแหกมานี้เนี่ย นี่ครับเนี่ย แหกขึ้นบนเลยทีนี้ เดี๋ยวกลับไปซ่อมครับ เนี่ยดู มันแหกขึ้น อ้าวครับทั้งพังทั้งงูโอ้วันนี้ ได้หลายช็อต <laughs> คุ้มเลยไม่คุ้มเลย เมื่อวานเมื่อวานไปซาวกี้ไปหาลูกปลามา ไปซื้อมาแย่งชิงก็เข้ามา เพื่อจะทำคลิปให้พี่ที่น้องดู โอ้โห รอบแตกงูเข้า ได้กบตัวน้อย ไม่เป็นไรครับ เหลือสามอันครับข้างหน้า รอบแตกยังซ่อมได้ดีปะรอบหาย ไม่มี รอบใช้ โอ้โหนิ่งเลย ดูทรงแล้ว นิ่งเลย ป่าอยู่ครบ <laughs> ไปครับต่อไป เออนะครับล้าง เก็บทีเดียว ข้างหน้าครับตรงมุม มุมตรงมุมตรงมุม มุมตรงมุมตรงมุมเอ้า มีครับกี่ตัวสองตัวเห็นไหมดำดำนี่ครับสองตัวอ่ะเฮ้อ แจ๋ว นี่ นี่ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยปลอบใจต้องปลอบใจรอบแตกปลอบใจงูเขา อืมตอนผมดักตอนเย็นมันโดดไง มันโดดตรงนี้ เนี่ยครับมันโดดตรงโคนเนี่ยสองโดดตัวเดียวแล้วตัวผมไม่คิดว่ามันจะเข้าสองตัว แล้วนู้นจะเข้าไหมอันสุดท้ายครับผม กลางลานเลย เอาเอาเอาลุ้นกัน ว้าไม่ได้แล้วครับผม ไม่ได้จ้ะ ไม่รู้จะดักตรงไหนครับผมผมก็เลยดักตรงนี้แหละ ยังเสี่ยงเผื่อฟุกนะ มันก็มีกลิ่นเหมือนกันนะลูกปลานี่พลา ลาเช้ามาแล้วมันก็กลิ่นก็ออกดีเหมือนกันครับ กลิ่นมันเชื่อคล้ายๆว่าจะเน่านะ ครับผมไป รถดีกว่าครับ เอาครับท่านผู้ชม ได้ละสามตัวครับนี่สี่ตัวตรงนี้ นี่ครับสี่ตัว แต่ผมไม่รู้จะเอาออกยังไงดีแหละปัญหาของผม งูตัวเนี้ย โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมมันกินกบผมนี่เอง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใครมาแล้ว โอ้นี่นี่นี่ครับนี่ครับ โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมครับผมกบเขาครับวันนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับ เห็นกบปะครับนี่ตรงนี้ตรงมุมนี้ตรงมุมที่อยู่กับปูนะฮะ นี่มันขายกบมาแล้วมันเข้ามากินกบ โอ้โหมันเป็นลูกกบ ว่าเสียงอะไรมันร้องแอ๊กแอ๊กในตัวมัน โอ้โหแล้วทำยังไงล่ะครับ แล้วสรุปผลงานผมก็ได้ครับสี่ตัวแล้วครับตัวใหญ่ พอได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้จะเอากบออกเอ้ยเอางูออกยังไงไม่รู้ <laughs> ก็ ไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับนี่ อ๋อได้ทุกรอบเลยขนาดขนาดเหยื่อปลานี่ยังเข้า ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กดแชร์ด้วยนะครับผมอันก็มันก็อันตรายอยู่ครับ อายุหักกินก็ต้องเจอแบบนี้ครับ เนี่ยแนวล้อผมเลาะแนวนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยเลาะแนวนี้ นะครับ นี่ นี่วันนี้ผมเลาะแนว นี่ เดี๋ยวค่อยเลาะแนวนี้ครับเย็นนี้เดี๋ยว วันนี้เราเลาะแนวนี้ไปแล้วงู สองตัวเลย เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยดูเย็นนี้ค่อยดู ว่าจะมีไหมเมื่อกี้เจอลุงแนะนำให้ไปบอล ครับผมไว้เจอกันครับคลิปหน้าครับคลิปนี้งูออกก่อน